ตอนนี้เราเดินทางมาจนถึงอำเภอเชียงแสนครับ วันนี้เราจะไปหลายอำเภอนะครับ ไปเชียงแสนเชียงของแล้วก็เวียงแก่นนะครับ กำลังจะเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงแสนนะครับอำเภอแรกของวันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนนี่ที่เป็นตรงเนี้ยเขาเรียกชื่ออะไรนะ ดอยไอ้ช้างงูหรือเปล่า นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นวงเวียนนี่นะครับ สวยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแวะทำธุระที่ โรงพยาบาลเชียงแสนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงแสนพาเพื่อนๆไปดู เมืองเก่านะครับ ในตัวอำเภอเชียงแสนมีเยอะมากๆครับ เมืองเก่าวัดเก่าเยอะมากนะครับ อายุก็น่าจะราวๆมา โอ้โห ไม่รู้กี่ร้อยปีเหมือนกันนะครับ น่าจะหลักห้าร้อยปีขึ้นนะครับ เราแวะที่ โรงพยาบาล เชียงแสนสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ส่งยาก่อนนี่ฮะ อันนี้ก็คือ โรงพยาบาลเชียงแสนก็ครับ ก็อยู่ทางเข้าอำเภอเชียงแสนนะครับ เลยวงเวียนมาหน่อยอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ อำเภอเชียงแสน ก็เรียบร้อยครับ ส่งเวชภัณฑ์ที่โรงพยาบาล เชียงแสนเรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ จะไปเที่ยวในเมืองกันนะครับ เดี๋ยว พาไปดูวัดเก่าสักวัดสองวัดนะครับ อำเภอเชียงแสนนี่มีวัดเก่าแก่เยอะมากครับ นับไม่ถ้วนเลยนะครับ เฉพาะในตัวของอำเภอเชียงแสนเองหลายวัดนะครับ แล้วก็ยังมีบริเวณรอบนอกตามหมู่บ้านนี่ก็เยอะครับ เยอะมาก เราเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองครับผม นี่บรรยากาศ หน้าโรงพยาบาลนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเนี่ยกำแพงเก่านะครับ นี่ข้างหน้าเลยตรง ต้นก้ามปูนี่ครับ จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ เป็นกำแพงเก่าๆ อันนี้จะยาวรอบเมืองนะครับ รอบอำเภอเชียงแสนเลยนะครับ นี่ นี่ฮะ เป็นเก่าๆเห็นไหม กำแพงเก่า ตัวนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อประตูป่าสักนะครับ นี่ฮะ นี่แหละครับ นี่ดูขลังมากเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ ตรงไปก่อนดีกว่า เนาะ ว่าจะพาเลาะตามกำแพงเมืองไปนะครับ อันนี้เราเข้ามายังตัวอำเภอเชียงแสนแล้วนะครับผมด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นวัดหลวงนะครับเป็นวัด ที่นักท่องเที่ยวเขาชอบมากันนะครับวัดหลวงที่จะเป็นวัดเก่าที่ใหญ่มากนะครับผม นี่ฮะมีเจดีย์นะครับนี่ เห็นไหมครับ เราจะเข้าซอยนะครับเพื่อจะ ไปหาชมวัด สักสองสามที่นะครับ นี่เนี่ย ทางด้านซ้ายมือเรานี้ก็จะเป็นเป็นวัดเก่าเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็ที่หนึ่งจะเป็นเมืองเก่านะ นี่นี่เราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไฟแดงตรงนี้นะครับก็ยังมีวัดเก่า อีกหนึ่งวัดนะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ นี้เส้นนี้มีธนาคารธกสครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับติดแม่น้ำโขงเป็น พื้นที่เศรษฐกิจนะครับเป็นอำเภอเศรษฐกิจแล้วก็ค้าขายกันระหว่างไทยแล้วก็ลาวนะครับ มีจุด ลงเรือสินค้าด้วยนะครับ เป็นอำเภอที่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับของจังหวัดเชียงรายครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถตรงไปโน่นนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวา จนสุดซอยนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็จะวิ่ง ตามถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับผม นี่ฮะป้ายวัดก็มีเยอะนะครับ นี่ฮะมันมีหลายซอยครับหลายซอกหลายซอยจริงๆครับ แล้วก็จะมีเป็นวัด เกือบทุกซอยนะครับ วัดเก่าๆนั่นนะ นี่อะไร แสนบุญมารีสอร์ท อืม ข้างหน้าแล้วก็จะเป็นกำแพงเก่าครับ แล้วเราก็จะวิ่งเลาะ ตามกำแพงไปนะครับ ที่พักก็เยอะครับ เชียงแสนโกลเด้นแลนด์ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเลย ขวา นี่ เป็นสมบัติของกรมศิลปากรนะครับนี่ฮะเป็นกำแพงเก่าเห็นไหมเป็นอิฐ นี่ฮะ เก่าแก่มากนะครับ โอ้ ยาวเลยนะครับ เป็นคล้ายๆกำแพงล้อมเมืองนะครับ นี่นะ ปรับ แล้วตรงนี้มันเป็นทางเท้าหรือคืออะไร ไม่ใช่รถวิ่งได้อยู่นะ ตรงนี้เป็นประตู เป็นประตูตรงนี้ นี่ นี่เป็นประตู โน่นก็โน่นก็มีเป็นเป็นวัดเก่าครับเป็นเมืองเก่าใช่ไหม ว่าอยากจะ เดินสัก เดินชมสักวัดหนึ่งจะได้ไหมจะมีที่จอดรถไหมตรงนี้เขาให้จอดรถหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ก็ จะเป็นถนนสายที่จะไปยังสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ไปแม่สายนะครับถนนเส้นนี้นะครับผม นี่ฮะเป็นกำแพงเห็นไหม นี่ นี่เราจะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าเมืองนะครับเพราะว่าเราจะจะไปต่อที่อำเภอเชียงของอยู่นะครับ วันนี้เดินทางไป สามสี่ อำเภอแล้วครับวันนี้เริ่มจาก อำเภอเวียงชัยนะครับ แล้วก็มาอำเภอ เวียงเชียงรุ้งเข้ามาอำเภอเชียงแสนไปอำเภอเชียงของ แล้วก็ไปสิ้นสุดโน่นแหละครับที่อำเภอเวียงแก่นนะครับ วันนี้เป็นการเดินทางที่หลายหลายอำเภอมากๆเลยครับวันนี้ นะครับแต่นี้เราก็วิ่งตามถนนสายที่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับนี่ครับ นี่ สายที่ติดแม่น้ำโขงเลย นี่ฮะ ขายของข้างๆเยอะเลยร้านขายของนะครับ นี่บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เขามานั่งเที่ยวกันนั่งกินกันนะครับ ตรงนี้เย็นๆก็จะมีเป็นพวก ร้านค้าขายของนะครับ เป็นร้านอาหารมาตั้งนะครับ ผมก็จะนั่งกินกัน นี่ครับริมโขงนะครับ กินกันไปชมน้ำโขงไปนะครับ ชมฝั่งลาวไปนะครับ ผม นี่ก็ต้องเย็นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ก็มีก็เป็นเมืองเก่านะครับ นี่ เขาน่าจะมีงานอะไรสักอย่าง ตอนนี้ งานในวัดหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนั้นก็คือแม่น้ำโขงครับ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวครับ งานอะไรเนี่ย เนี่ยมี นี่ครับ ริมน้ำก็มีร้านขายของเยอะนะครับเออเขามีงานแน่นอนเลยนะเนี่ย งานอะไรไม่รู้ครับ ไม่ได้ติดตาม ข่าวสารซะด้วยนะ ตรงหน้าก็จะเป็นไฟแดงครับเลี้ยวขวาก็จะเข้าเมืองเชียงแสนตรงไปก็ไปยังอำเภอเชียงของนะครับ เราจะตรงไปนะครับผมเพราะว่าต้องไปเชียงของต่อนะครับ คนเยอะครับดูคึกคืนมาก ตรงนี้จะเป็น จุดผ่านแดนถาวรของไทยลาวครับตรงนี้นะครับ นี่มีเนี่ยร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็จะขนส่งสินค้ากันตรงนี้นะครับลงของกันตรงนี้นะครับผม นี่ฮะจุดลงของลงสินค้านะครับก็จะมีคล้ายๆคนมารอ นี่ครับรับจ้างลงของอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ขนถ่ายสินค้าไปยังโน่นแหละครับไปยังประเทศลาวประเทศ จีนไปโน่นนะครับ เออวันนี้ดูคนเยอะครับที่อำเภอเชียงแสนหรือเพราะมัน ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันโน้นฝั่งเพื่อนบ้านเราครับฝั่งลาว อันนี้มีวัดหนึ่งอยู่ฝั่งขวามือนะครับ อำเภอเชียงแสนเป็นอำเภอหนึ่งที่วัดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวัด ปัจจุบันแล้วก็วัดสมัยก่อนนะครับมีเยอะเลยนะครับอันนี้วัด ปงสนุกนะครับนี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากตัวอำเภอเชียงแสนแล้วนะครับ ทางเข้าอันนี้อะไร จุดลงเรือหรือเปล่า ท่าเรือเวียงเชียงแสน เนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงเมืองนะครับ ก็ไปโน่นนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ตรงไปก็จะไปยังอำเภอเชียงของนะครับอำเภอเชียงของห่างจาก อำเภอเชียงแสนราวๆสักประมาณหกสิบกิโลครับ ถนนก็สะดวกสบายนะครับ จะมีช่วงที่เป็นเป็นดอยนิดนึงนะครับ ตรงแถวๆบ้านกิ่วการนะครับ ถ้าลงจากตรงนั้นไปแล้วก็จะไม่มีดอยนะครับ วิ่งตามสบายเลยนะครับ นี่ครับมีป้ายบอกเชียงของตรงไปแม่จันก็เลี้ยวขวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอเชียงของนะครับอำเภอเชียงแสนเอาไว้ที่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ